โอ้ยดอกมื้อนี้เป็นดอกไม้งามคักขันน้ำมนต์นี่
งามบ่
งามเป็นดอกไม้งามมื้อนี้ บ่เคยเห็นเลย เอาพระเขามาผ้านี่เกิน
ไม่
มา ไอ้ อุ้ย
ว่า โมสบายบ่น่ะโน่
ถวายยัง
เอา
ถวายยังช่วย
บ่อยู่โลกที่นั่นใต้
สิถอยที่ได้
เข้ามาบ่ เข้ามาบ่เนี่ยทั้งโลก
ยังท่านถวาย ถวายยังบัดนี้ ถวายข้าวข้าว
โอ้ยถวายพระเขาก่อน ว่าคำถวายพระเขาก่อน
บ่จับอันนี้
มาบ่เลยบ่
มาบอกเพิ่นเขามาว่าคำถวาย
มาเด้อถวายข้าวข้าวเด้อ โอ้เอา น้องใหญ่ไปใส่แล้วไปยาหน้ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ายายเพชรมาแล้ว
ยายเพชรเข้ามาแม่
ว่าท่านเห็น โอ้ว่าท่านเห็นเลย
มันนี่รีบอก
ใช่ว่า เอาใช่ว่าจะมาทานกับดีครับ
เปิดออกเนี่ย
บุญแม่ละจังไดมา
เก็บหอดอยู่เว้ย
เออคือหลอดลูกตา
เท่าเนี่ยที่ไหนเขาฝันว่า
เข้าของมัน
โอ้ยมานอนอยู่นี่แล้ว นอน กูเผาอย่างนี้แล้ว
บ้านนี้ว่าจะเอาพระมาให้ลูกไผ่เพิ่นอยากได้ เพิ่นว่าที่เจ้าสิ
ไอ้เข้าโลด พระยังพระพระพุทธรูป
พระมัน ด้านหลังมีสามพระเอาองค์เดียวมันมีสามน่ะสามด้าน
สามด้าน
แม่
เอ้ยเขาโลด
แต่ว่าของดีน่ะอยู่ทางใต้น่ะเขาจกเอาเจ้ามันอยู่เสร็จลงตาแล้ว
เขาเอาแล้ว
แล้วเขาพูดแล้วว่าเขาเอาไปแล้ว
เขาเอาแล้วเขาเอาแล้วเพราะว่าเรา
เราหูจักอยู่
เขาหู้แล้วเขาจกเอาเลย
เออแล้วว่าเขาเอาแล้ว
เพราะมันอยู่ในหันเราเสียเอาต้นนั่นแหละให้ปูน่ะ
แม่
เราพระน่ะเราบ่เกี่ยวมันตัวนั่นแล้ว
แล้วว่าเขาเอาแล้วเขาเอาแล้ว
เออนั่นละ เขาเอาแล้วอันผู้นั้นแล้ว
แดงขาดเลย
ผู้นั้นแหละผู้เอาไปนั่นแหละเอาแล้ว
แม่หมดลงจ้ะ มันขาแดงมันขาดเอามาแล้วย่อถึงมันกดปง
แต่ว่าอันเพิ่นนี่น้องชายเจ้าผู้นี่บ่รู้จักเขาเอาแล้วผู้นั้น
มันไม่มีแจ็คไม่ไปเอาเจ้าคน
เอาแล้วหมอน่ะเอาแล้วมันมาให้ว่าเขาน่ะ
เอาจ้า
ว่า
ไม่ใช่จะค่ะอุ้ย
เก็บทิ้งใช่
ว่าไปนครราชสีมาสี่คืน
แม่หมดลูกตา
สี่มือเว้ย อันนั้นเด้อละอันขัดสิไป เที่ยวละเอานั่น เว้ากันเลยเอารถตู้สองคันโลด
จ้าจ้า
เอา นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มายังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
จตุปัจจยานิ
ปัจจุปัจจยานิ
สะปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สะปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมปัจจัย
พร้อมปัจจัย
กับทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมปัจจัย
พร้อมปัจจัย
กับทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และขออุทิศ
และขออุทิศ
ส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ให้แก่ญาติทั้งหลาย
ให้แก่ญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ลูกเต้าเหล่าหลาน
ลูกเต้าเหล่าหลาน
สา มีภรรยาทุกคน
สามีภรรยาทุกคน
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
มเหสักหลักบ้าน
มเหสักหลักบ้าน
มเหสักหลักเมือง
มเหสักหลักเมือง
เจ้าป่าพนาภัย
เจ้าป่าพนาภัย
พูดผีปีศาจ
พูดผีปีศาจ
หมู่เปรตหมู่อสุรกาย
หมู่เปรตหมู่อสุรกาย
จงพากันทำการ
จงพากันทำการ
อนุโมทนา
อนุโมทนา
รับเอาส่วนบุญส่วนกุศล
รับเอาส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้อุทิศให้อยู่นี้
ได้อุทิศให้อยู่นี้
ถ้าตกทุกข์
ถ้าตกทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้ามีสุข
ถ้ามีสุข
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สังฆทานกุศลนี้
สังฆทานกุศลนี้
ขอจงเป็นปัจจัย
ขอจงเป็นปัจจัย
ติดตามข้าพเจ้า
ติดตามข้าพเจ้า
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ในเมื่อข้าพเจ้า
ในเมื่อข้าพเจ้า
ยังไม่ถึงพระนิพพาน
ยังไม่ถึงพระนิพพาน
ยังท่องเที่ยว
ยังท่องเที่ยว
อยู่ในวัฏสงสาร
อยู่ในวัฏสงสาร
จะไปเกิดในภพภูมิใด
จะไปเกิดในภพภูมิใด
ขอให้มีสติปัญญา
ขอให้มีสติปัญญา
ญาณบริบูรณ์สมบูรณ์
ญาณบริบูรณ์สมบูรณ์
ขึ้นชื่อว่าความยากจน
ขึ้นชื่อว่าความยากจน
เข็ญใจไร้ทรัพย์
เข็ญใจไร้ทรัพย์
อับปัญญา
อับปัญญา
ไร้ญาติขาดมิตร
ไร้ญาติขาดมิตร
ขาดตกบกพร่อง
ขาดตกบกพร่อง
รูปร่างอัปลักษณ์
รูปร่างอัปลักษณ์
ไม่สวยสดไม่งดงาม
ไม่สวยสดไม่งดงาม
อย่าได้เกิดอย่าได้มี
อย่าได้เกิดอย่าได้มี
ในภพภูมิที่ถึงแล้วนั้น
ในภพภูมิที่ถึงแล้วนั้น
ขอให้ประสบพบพาน
ขอให้ประสบพบพาน
อันประเสริฐคือ
อันประเสริฐคือ
อายุวรรณะ
อายุวรรณะ
สุขะพละ
สุขะพละ
และธนสารสมบัติ
และธนสารสมบัติ
โภคทรัพย์สมบัติ
โภคทรัพย์สมบัติ
รูปสมบัติ
รูปสมบัติ
ปฏิภาณสมบัติ
ปฏิภาณสมบัติ
มนุษย์สมบัติ
มนุษย์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
และนิพพานสมบัติ
และนิพพานสมบัติ
โดยทั่วกัน
โดยทั่วกัน
ทุกๆคนด้วยเถิด
ทุกๆคนด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
เอ๊ะ
เบิดละเด้
ยายเพชรได้น้ำยายเพชร
นะโมตัส
เออ
แก้วพอดี
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลูก
ยะเกปันเตสังโฆสนะตุปะยังปัสสะมาภาโคเทระสะปะปุนาติอาวาเสสะปะกะอัมอากังเกวะปะปุนันติภิกขุนันจาภะหาสานังเตยะสังปะริพุสันโต เตรียมตัวยาน้ำ
ยายเต็มตัวยันน้ำเลยยาย
ประหยัดในใจ
เอา
ได้น้ำไปได้
เอาเบิดมันก็บ่เอาให้มันกันเก้าแล้วตัวต้องเต็มพอมันลืมเนาะ
ลืมแน่นอนล่ะย่างเขาในงานสามรอบบ่ได้แนวกิน ลืม
ไปหน้าไปทางหน้าจะเที่ยวว่าล่ะ ว่าได้ไปจะเที่ยวว่าหน้า
ไปแต่เกี่ยว
น้ำจนน่ะย่ามฝนออกไหลแห้งบ่
เป็นยังไง
บ่เคยเป็นจักเถื่อปู่ บ่เคยกันแท้ขาดจักเถื่อ บาดนี้ปีนี้ยอดถ้ำมันเลย
ปีนี้ ขาดอยู่เบิดปี
เอ๊ะ
เบิดปีเทื่อละสองว่าสามว่า
ปีนี้คันแท้ขาด
บ่เคยเป็นจักเถื่อมาปีนี้เพิ่นได้ออกสำบายสมอง
เพิ่นออกสำบายติเรา เพิ่นออกสำบาย
ยังว่า
ก็จนฝันว่าเพิ่นลงมาเล่นน้ำพุ่นล่ะ
บอก
นั่นล่ะเพิ่นไปตันเพิ่นเอาเถียงไปตันเพิ่นไงยังว่า เห็นบ่ล่ะแป้วออกน้ำกระทุ่งรอด
คันแท้ขาดอยู่เบิดปีปี
นั่นแล้ว บอกแล้วบอกว่าไปตันเพิ่น
แต่ว่า อันบอกให้แน่เด้อ อย่าให้เพิ่นเล่นแห้ง พุ่นน่ะดินไปแก้วอยู่ห่วยพุ่นน่ะ มันบ่มีเพิ่นเอาเด้
มันเพิ่ นผู้นี่ล่าอีหลีเด้โยมแม่ว่าสิบอกอยู่เพิ่น
บอกเพิ่นมาบอกลอตเตอรี่6 โตโลด
นั่น
บ่เคยเป็นจักเถื่อกันแท้ขาดปีนี้ไปเอาเถียงออกให้แล้วเพิ่นได้ไปสบายแล้วรถ
ว่าขา
ขาดปัดปีเลยแต่ไปแก้เอาดินอยู่ห่วยก็ยังว่าสามรอบลูกเคยน่ะ
เพิ่นไปสำบายมันค่าเถียงนั่นน่ะ มันสำคัญเถียงตัวนั้นไปตันเพิ่น ขัดบอกว่าขันแม่นหน่อยคนแล่นเหลียวของน้ำเอาย่อเถียงออกปุ๊บน้ำกระซัดขึ้นทั้งฟ้าโลดเว้ย
คน 14 คนย่อเถียงออกแล้วมันน้ำพุ่ง
น้ำขึ้นทั้งฟ้าดงๆเลยเอาเถียงออกแล้ว
ดงไปเลยนะแม่
ไปยังบอกอยู่แล้วมุเจ้า
ถ้ามันบ่หลายคนบ่เขาแล่นหนี้เบิดเขาย่าน
สิ มันสิทุ่งขึ้นเลย
ตะกี้เขาบ่เชื่อ ซุมื้อนี้
มันนำหูพญานาคสะเพาะก็ยังว่ามันสิทุ่งขึ้นเลยกับมุเจ้าเถียงออกก็ยังบอกอยู่แล้ว โอ้ยแม่นความปูรีบอกว่าแม่นความปูเลย
แม่นความอีหลี
เพิ่นมาบอกเลขแล้ว
เข
ให้เพิ่นมาบอกเลข
ปู่
าลงไปเรียนเมื่อได้ในเวิ้งนั่น
เด้อ
แม่น
เขาสิลงไปเรียนเมื่อเวิ้ง มันย่ามน้ำ
เพิ่นให้บอกรางวัลที่หนึ่งโลด
เออ เจ้าของไม่ขอว่าไหนเจ้า ย่านซ้ำโอ้ย
ไป
ย่านเขาไป
ของผู้เดียว
ปักธูปบนปากน้ำไหลนั่นว่าเขาหั่นนี่
ไป
ไปว่า
แรงแรงนี่เด้อ
แต่ว่าปากน้ำจังสิเฮาไปเอิ้นจังสิบอก โปรดผายอันผู้ขาเนี่ยว่าซั่น พญานาค
กลับเมื่อนี่
พญานาคโทษว่าซั่นไอ้มันลงในกล่องนั่น
ปูแม่กังเว้นนี่ได้อยู่บ่
ได้ความเว้าเฮาเนี่ยมันลงในกล่องหูนั่นเขาสิได้ยินเลย
เมื่อนี่ล่ะ
โอ้ยเมียนเมื่อนี่เราย่านตัดหมดอยู่
มันผัดไปงามแต่มันคำเนี่ยแม่มันก็ย่านน่ะเนาะ แต่ว่าหันน้องก็อยู่หันอ้ายก็อยู่หันเบิดเด้เขานอนอยู่หันเบิด เถียงสุเถียงนั่นน่ะ
มันเอาเถียงเป็นใหญ่ไม่ใช่หรอว่าเถียงเงิน
ก็อยู่บ่ไกลดอกค่ะออกจากว่าสัก2 วานี่ล่ะ
อันเอาไปทางเงินผมว่าเอาไปทางเงินห้องน้ำว่า
ปูว่าให้ไป
เอาไปทางเหนือทางไหน
แม่น
ห้องน้ำนั่นล่ะห้องน้ำที่ทางนี้
แม่นแม่น โอ้ยว่ากันไปตันเถียง พ่อ
อย่าย้อนแต่ว่าเถียงเขาอยู่เสาตั้ง
ข่อยลงไปข่อยลงไปปุ๊บ
เถียงหน้าน้องสาว
ข่อยลงไปปุ๊บมันเราสิเว้าเลยเราข้าง มาจากหู ม้วนตันเอาเสียงตันเขาเหรอ ว่าซั่น
อันนี้นั่งใหญ่ว่ามี แต่อันตัวใหญ่ๆกับลูกกับหลานเป็นลูกหลาน
ป้ากันยาน้ำมัน
สมพรปากเด้อ
ยะถาวะอิวะหะอุปปะริปุเรนติสัพพะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิสิตังปัสสิตังตุมหังขิปะเมวะสะมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา ยันโทปนะระโสยะธามะนิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขิติขายุโกภวะอภิวัฒนาสิมิสานิจังพุทธปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสะโสสิภวันตุเตภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนัสสะโสสิภวันตุเตภวันตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนัสสะโสสิ ภะวันตุเต อิทังเมสัพพสัตตานังเทมะ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่โยมทุกๆ คน และที่ผู้ล่วงลับไปแล้ว และครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย ญาติมิตรสหาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย พระผู้มีเจ้าที่เทวาอารักษ์มเหสักหลักบ้านเจ้าป่าพระนาภัย ผู้ผีปีศาจหมู่เปรตหมู่อสุรกายทั้งหลาย ขอจงพากันมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าแผ่อุทิศให้อยู่นี้ ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าเสวยความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ ขอจงพากันอนุโมทนาสาธุ
สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ หันทะทานิ มะยัง ภันเต อาวุสามะ พาหุกิจจามะยัง พาหุกะระณียา
ยัสสะทานิ ตุมเหกะลัง มัญจะทา
สาธุภันเต สาธุภันเต สาธุภันเต
งามคักแม่ น้ำมนต์ บ่แม่นตัวเลขเด้ มันงาม งาม
เอาให้มันดีใส่ผ้าเด้อ อยากไปจับ จับไป ไปข้างนั้นตัว